ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ
สี่ราศีสิงหาคมนี้ดวงเด่นมาก ทำนายดวงโดยอาจารย์หมวยไพ่ทอง นักพยากรณ์ชื่อดังที่ได้ออกมาทำนายดวงไว้ว่า เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดวงดาวโยกย้ายตามปกติ แต่ดาวอาทิตย์ดูจะโดดเด่นที่สุด เพราะได้ตำแหน่งเกษตรที่ราศีสิงห์จะมีพลังมากขึ้น ส่งผลให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแน่นอน คำแนะนำ การดูดวง ใช้ไพ่ทองและหลักโหราศาสตร์ผสานกัน ใช้เกณฑ์ลัคนาได้ แต่หากไม่ทราบเวลาเกิด ให้ใช้เป็นราศีได้ค่ะ ส่วนจะเป็นราศีของใครกันบ้างนั้น ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะหนึ่ง ชาวราศีเมษ จะมีโปรเจกต์หรือไอเดียใหม่ๆในการพัฒนา ต่อยอดสิ่งที่เป็นอยู่ให้ดีขึ้น และหากตั้งใจทำให้ดี คุณจะเชิดหน้าชูตา มีชื่อเสียงขึ้นมาได้ ในด้านการเงินและโชคลาภ ก็จะมีโอกาสได้มาแบบที่ไม่ใช่แค่ฟลุก ดังนั้น หากมู ต้องมูให้ชัดว่าอยากได้อะไรแบบไหนอย่างไร สำหรับชาวราศีเมษ ระวังความลับรั่วไหลถ้าทำอะไรที่ดำๆเทาๆเอาไว้ อาจจะโดนเปิดโปงหรือเอาเปรียบได้ ด้านความรักยังไม่เด่น คนมีคู่ยังเรื่อยๆ ไม่หวือหวา ส่วนคนโสดยังนิ่งๆ ไม่รีบร้อน หากหวังเรื่องลูกจะสมหวังสอง ชาวราศีพิจิก เรื่องการเงินยังต้องรอเวลาก่อน โชคลาภอาจจะมีบ้างประปรายแต่ไม่โดดเด่นมาก และช่วงกลางถึงปลาย อาจจะมีติดขัดบ้าง เรื่องงานมีความโดดเด่น คุณจะได้รับความไว้วางใจจากหัวหน้า หรือผู้ที่มีตำแหน่งสูงกว่า และจะได้รับมอบหมายงานบางอย่างให้ทำ เรื่องของความรักมีทิศทางที่ดีขึ้น หากมีเหตุผลและเป็นผู้ใหญ่คนโสดจะมีคนที่อายุมากกว่าเข้ามาติดพันได้ สาม ชาวราศีธนู ช่วงนี้ทุกอย่างจะเกิดขึ้นเร็วแบบไม่ทันตั้งตัว โชคลาภได้มาแบบฟลุกแบบไม่ตั้งใจ เงินเข้ามาเร็วแต่ก็ออกเร็ว โอกาสบางอย่างเข้ามาแบบไม่คาดคิด แล้วต้องตัดสินใจทันที มีอะไรหลายอย่างที่เกินเป้าหมายไปบ้าง รวมถึงความรักด้วย บทจะมีคนเข้ามาก็ไม่รู้ตัว บางคนมาเร็วเคลมเร็ว ส่วนคนมีคู่ ถ้าหวังเรื่องลูกจะมีโอกาสได้แบบปุ๊บปั๊บ เช่นกันค่ะ ดังนั้นช่วงนี้ต้องมีสติเตรียมตัวให้พร้อมเสมอ สี่ ชาวราศีกุม เรื่องของงานมันจะมีบางคนที่เข้าใจอะไรยาก และไม่ค่อยทำงาน เอาแต่จับผิด ทำให้บรรยากาศในการทำงานไม่ค่อยโอเคนัก และบางครั้งก็ toxic เกินไป ในเรื่องของเงินมีทิศทางที่ดีขึ้น มีความมั่นคง โชคลาภพอมีบ้างแบบกรุบกริบ สำหรับเรื่องความรักช่วงนี้ มีโอกาสได้ทำกิจกรรมต่างๆด้วยกัน ใช้เวลาที่มีคุณค่าร่วมกัน ในขณะที่คนโสดจะได้หาทางออกในการตัดสินใจได้ชัดเจนมากขึ้น และอาจเป็นคนใกล้ตัวก็เป็นได้ดวงชะตาไม่ใช่การลิขิตชีวิตให้เป็นไปตามดวง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดวงชะตาเป็นเพียงเครื่องชี้บอก หรือแนะแนวทางชีวิตว่าจะเป็นไปในรูปแบบใด ถ้าเขามีความสามารถแก้ไขนิสัยไม่ดีได้ ย่อมนำวิถีชีวิตผ่านความยุ่งยาก อย่าให้ดวงเหนือคน แต่คนต้องเหนือดวง นั่นคือบุคคลที่ฉลาด มักจะปรับปรุงฝึกฝนตนเองให้พ้นจากอำนาจฝ่ายต่ำแม้มีพื้นชะตาที่ไม่ดี ก็อาจแก้ชะตาที่เสียได้ คนเราราศีเหมือนกัน แต่ดวงไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับบุญกรรมของแต่ละบุคคล สุดท้ายขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคล จะต้องใช้วิจารณญาณในการไตร่ตรองอย่างถ่องแท้ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตนะคะ